สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูสุนันทาแสงสุข ในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมาในเวอร์ชั่นใหม่ เป็นตัวการ์ตูนดุกดิกดุกดิกค่ะ เผื่อว่านักเรียนจะเบื่อใบหน้าของคุณครูแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนจะมาเรียนรู้ในเรื่องวัฒนธรรมไทยค่ะ ความหมายของวัฒนธรรม วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งดีงามที่มนุษย์สร้างขึ้นและปฏิบัติสืบต่อกันมา เพื่อแสดงถึงความเจริญงอกงามของคนในสังคม ประเภทของวัฒนธรรม วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง วัฒนธรรมทางวัตถุ เป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ เช่น บ้านเรือน ยานพาหนะ เครื่องนุ่มห่ม สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งของเครื่องใช้ สอง วัฒนธรรมทางจิตใจ เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต การควบคุมพฤติกรรมของบุคคล และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เช่น ภาษา มารยาท กฎหมาย จารีตประเพณี ต่อไปนะคะ เราไปรู้จักวัฒนธรรมต่างๆ ในแต่ละภาคของประเทศไทยนะคะ วัฒนธรรมในภาคต่างๆของไทย อาจจะมีทั้งความเหมือนและแตกต่างกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และการดำเนินชีวิตของคนในภาคนั้นๆ หนึ่ง วัฒนธรรมการรับประทานอาหาร ภาคกลางจะรับประทานอาหาร น้ำพริกกะปิ ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ภาคเหนือ จะรับประทานอาหาร น้ำพริกอ่อง แกงอังเล ไส้อั่ว แคบหมู ภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะรับประทานอาหาร น้ำพริกปลาร้า ส้มตำ ลาบ น้ำตก จิ้มจุ่ม แกงอ่อม ภาคใต้ การรับประทานอาหาร น้ำพริกกุ้งเสียบ ผัดสะตอ คั่วกลิ้ง แกงส้ม อาหารทะเล สอง วัฒนธรรมด้านการแต่งกาย ภาคกลาง ในอดีต ผู้ชายจะนุ่งกางเกงครึ่งน่อง สวมเสื้อแขนสั้น คาดผ้าขาวม้า ส่วนผู้หญิงจะนุ่งซิ่นยาว สวมเสื้อแขนสั้นหรือแขนยาว วัฒนธรรมการแต่งกายภาคเหนือ ในอดีตและจนถึงปัจจุบันจะนิยมแต่งกายแบบชาวพื้นเมือง จะแต่งกายตามเชื้อชาติต่างๆ เป็นชนเผ่าต่างๆ วัฒนธรรมการแต่งกายภาคอีสาน หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะส่วนใหญ่จะใช้ผ้าทอมือ ซึ่งทำจากเส้นใยธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้ายและผ้าไหม วัฒนธรรมด้านการแต่งกายภาคใต้ มีการแต่งกายกันตามเชื้อชาติ ถ้าเชื้อชาติจีนจะแต่งแบบจีน ถ้าเชื้อชาชาชาติมุสลิมจะแต่งคล้ายกับชาวมาเลเซีย สาม วัฒนธรรมทางด้านภาษา คนในแต่ละภาคจะมีภาษาถิ่นที่ใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างกันแตกต่างกันไปค่ะ ตัวอย่างของภาษาถิ่นในแต่ละภาค คำว่า อร่อยมาก ภาคกลางจะพูดว่าอร่อยมาก ภาคเหนือจะพูดว่าลำ ภาคอีสานจะพูดว่าแซ่บ ภาคใต้จะพูดว่าร่อย โกหก ภาคกลางพูดว่าโกหก ภาคเหนือพูดว่าขี้จุ ภาคอีสานพูดว่าขี้ต๊ว ภาคใต้พูดว่าขี้ฮอก โมโห ภาคกลางพูดว่าโมโห ภาคเหนือพูดว่าโขด ภาคอีสานพูดว่าสุน ภาคใต้พูดว่าวิบ พูด ภาคกลางพูดว่าพูด ภาคเหนือพูดว่าอู้ ภาคอีสานพูดว่าว่าว ภาคใต้พูดว่าแลง กิ้งก่า ภาคกลางพูดว่ากิ้งก่า ภาคเหนือพูดว่าจักกา ภาคอีสานพูดว่ากะปอม ภาคใต้พูดว่ากึงก๋า หรือพึงก๋า สับปะรด ภาคกลางพูดว่าสับปะรด ภาคเหนือพูดว่ามะขนัด ภาคอีสานพูดว่าบักนัด ภาคใต้พูดว่าหญ้านัด สี่ วัฒนธรรมทางด้านประเพณี ภาคกลางจะมีประเพณีที่สำคัญเช่น ประเพณีตักบาตรดอกไม้ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ ประเพณีตักบาตรเทโว ประเพณีทำขวัญข้าว ประเพณีโยนบัว ประเพณีวิ่งควาย ภาคเหนือจะมีประเพณีที่สำคัญเช่น ประเพณียี่เป็ง ประเพณีทานขันข้าว ประเพณีหุ้มพระดำน้ำ ประเพณีปอยซาลอง หรืองานบวชลูกแก้ว และประเพณีฟ้อนผีปู่ย่า ภาคอีสานจะมีประเพณีที่สำคัญเช่น ประเพณีแห่ผีตาโขน ประเพณีแห่นางแมว ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีแห่เทียนพรรษา และประเพณีไหลเรือไฟ ภาคใต้จะมีประเพณีที่สำคัญเช่น ประเพณีสารทเดือนสิบ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ และประเพณีลากพระค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาที่นักเรียนจะต้องศึกษาเรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมไทยในภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ ที่มีความเหมือนและความแตกต่าง ซึ่งจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและการดำเนินชีวิตของคนในนั้นของคนในภาคนั้นๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทำใบงานวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมของคุณครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกับครูใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ